คนใกล้ตัวก็ยังคิดว่าเป็นของกัน จนบริจาคกันไป ถ้าประชาชนจะขอเงินคืนจากการเข้าใจผิด โดยที่มูลนิธิไม่ได้แสดงออกถึงความชัดเจน และข้อ สามสิบเก้า ที่ไปให้มูลนิธิของคุณธรรมนัสทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ไม่อยากเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่ง เพราะว่าข้อมูลไม่ครบทิศครบท่าน สามารถโอนเงินคืนได้เลยใช่ไหมครับ
นะคะเอ่อคืนได้ไม่ได้เนี่ยค่ะในส่วนตัวอีฟเองคงตอบคนเดียวไม่ได้ เนื่องจากว่าอีฟอ่าด้วยเงินนะคะที่ถูกบริจาคเข้ามา
ปรึกษากันเลยได้ไหมครับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่สามท่าน ปรึกษาได้เลยครับ สองในสามก็ได้แล้วครับ
อ่าตรงนี้
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องชัดเจนนะครับ และไม่เอาเงินส่วนตัวของใคร เวลาโอนไปที่ไหนที่นั่นต้องโอนกลับมา เพราะบริษัทผมเป็นบริษัทมหาชน นะฮะ แล้วก็ต้องชัดเจนเรื่องของกฎหมาย Legal เราทำงาน นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ให้มาไม่ครบด้าน และก็ไม่รู้เบื้องหลังใน paper เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยไม่อยากยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องหรืออาจจะทำให้เกี่ยวเรื่องในอนาคตที่อาจจะเกิด กับใครใดๆคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตถอนตัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ไม่ว่าอนาคตจะไปพากันไปถึงจุดไหน อันนี้ไม่ได้กล่าวหานะครับ แต่ตั้งข้อสงสัยมันจะไปถึงฟอกเงินไหม มันจะไปถึงการทำอะไรไม่ถูกต้องตรงไหนไหม มันจะไปถึงเป็น backup นักการเมืองไหม มันจะไปถึงคนตั้งให้มันคือวางแผน พี อาร์ ไหม อันนั้นเราจะได้หยุดตัวเราเองอยู่แค่นี้ ถ้าเราไม่สบายใจเราขอความร่วมมือเพราะมิได้แจ้งเรานะฮะอย่างเป็นทางการเวลาเสนอขาย เราต้องบอกสินค้าให้ครบว่าสินค้านั้นมีอะไรอยู่ข้างใน เปิดห่อมาแล้วเพิ่งเห็นนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในแล้วตกใจแต่ซื้อมาแล้ว ผมจะหิ้วไปคืนต้องคืนไหม คืนได้ใช่ไหมครับคุณอีฟ
อ่าเบื้องต้นนะคะขอเนี่ยค่ะจากที่คุณณวัฒน์ตอบว่ามันมีเรื่องของกฎหมายเนาะทางอีฟก็เหมือนกันว่าอยู่ดีอ่ะอีฟจะตัดสินใจอ่ะคือเลยไม่หรือไม่เลยตอบตรงเนี้ยอีฟบอกตรงๆนะคะว่าอีฟตอบไม่ได้ที่ตอบไม่ได้เนี่ยคือเอาหลักกฎหมายก่อนในส่วนของหลักกฎหมายเนี่ยคือเงินกันที่โอนกันเข้ามาค่ะมันมันได้ถูกบรรลุวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคและถูกดำเนินการใช้ไปวัดตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคแล้วหรือเปล่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะส่วนในข้อที่สองเนี่ยอีฟอะค่ะต้องบอกว่าเข้าใจเข้าใจในสิ่งที่ทุกคนกังวลแล้วก็ไม่สบายใจนะคะว่าเออเงินเนี้ย มันมาเป็นเงินของอีฟนะไม่ใช่เงินของคุณกันแต่จริงๆแล้วคุณกันนะคะยืนยันมาโดยตลอดอยู่แล้วว่ามูลนิธิเนี้ยก็เป็นมูลนิธิของคุณกันจอมพลังคุณกันจอมพลังอยู่ในสถานะของการเป็นเอ่อผู้ร่วมก่อตั้งนะคะไม่ใช่ว่ามูลนิธินี้เป็นของอีฟนะคะอันนี้ขอตอบเคลียร์ในประเด็นนี้ค่ะส่วนจะจ่ายได้หรือไม่ได้เดี๋ยวยังไงจะรีบให้คำตอบโดยไวที่สุดค่ะ
ปรึกษาคุยกันนะครับ เอาเป็นวันจันทร์นะครับ ขอเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ว่า
ขอบคุณมากครับ
ครับว่าเป็นยังไง
ผมชอบคุณกันนะ
ครับ
คุณกันต้องชัดเจน
ครับ
นะฮะ อย่าแบบคุณอีฟนะฮะ เพราะว่าในขณะที่เป็นหัวขบวน เป็นประธาน เป็นผู้มีอำนาจ แต่ไม่มีความชัดเจนในคำตอบให้กับคนที่รอคอย
โอเค
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN